โยโยโย่บ่ายสามโมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ ไลน์ แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค โอ เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับหลังจากที่จัดเต็มยูโรไปแล้วจากคลิปที่แล้วนะครับคลึงเน้นทีมเดียวเนี่ยคืนวันนี้ผมเลือกไปที่เกมเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า นะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนเอเชียในกลุ่ม G ครับถือว่าเป็นนัดที่เจ็ดของทั้งสองทีมด้วยนะครับเวียดนามทีมจ่าฝูงจะเจอกับมาเลเซียอันดับสี่ครับเวียดนามเนี่ยมีอยู่สิบสี่แต้มนะครับเกมล่าสุดถล่มอินโดนีเซียมา สี่ต่อศูนย์ นะครับโดยตัวหลักในทีมชุดนี้ก็น่าจะยืนพื้นมาจากเกมถล่มอินโดนะครับตรงกลางอย่างบูวันทันครับแล้วก็สามประสานแนวรุกเหมือนเดิมนะครับเหงียนเทียนลินเหงียนกวางไฮนะครับรวมไปถึงเหงียนคองเฟืองครับที่ทำประตูได้ทั้งหมดในเกมแรกนะครับ ที่ถล่มอินโดนีเซียมาในขณะที่เสือเหลืองมาเลเซียเนี่ยมีเก้าคะแนนครับเกมล่าสุดไปแพ้ทีมเจ้าภาพอย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มาเละเทะศูนย์ต่อสี่นะครับตัวหลักในทีมชุดนี้เนี่ยก็มีดิออนคูนะครับประกันหลังที่เล่นกับมิดทินแลนด์ครับแล้วก็มีตัวโอนสัญชาติหลักๆก็ลีดิดอนคลานซิสกี้นะครับรวมไปถึงกิเยเมอร์เดเปาล่าครับแล้วก็รวมไปถึงตัวรุกที่เป็นตัวมาเลจริงๆนะครับก็คือโมฮัมหมัดูซูมาเร่รวมไปถึงซาฟาวีราซิสนะครับที่จะยืนเป็นกองหน้าครับเกมแรกที่เจอกันเนี่ยเล่นที่บ้านเวียดนามนะครับตอนนั้นไม่ใช่สนามกลางครับเล่นที่ฮานอยเวียดนามเปิดบ้านชนะหนึ่งต่อศูนย์นะครับแน่นอนก่อนเกมเวียดนามถูกยกให้เหนือกว่าคือเวียดนามถึงตรงนี้ลุ้นเป็นแชมป์กลุ่มกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับแต่จะว่าไปมาเลเซียก็ยังมีลุ้นนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะมีลุ้นแชมป์กลุ่มหรือว่าอันดับสองเป็นอย่างน้อยมาเลก็ต้องชนะในเกมวันนี้เช่นเดียวกันนะครับคือผมมองว่าชั่วโมงนี้เป็นของเวียดนามจริงๆนะครับเอาง่ายๆว่า ยกระดับเอาง่ายๆว่าเหนือกว่าหลายๆทีมในอาเซียนไปแล้วเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนตอนนี้ก็ว่าได้นะครับดังนั้นเจอกับมาเลเซียที่ผมมองว่าเกมแบบนี้จะมาเล่นแท็กติกเยอะก็ไม่ได้นะครับก็ต้องพยายามชนะเหมือนกันน่าจะเข้าทางเวียดนามนะครับสภาพความฟิตทุกอย่างเนี่ยเวียดนามถือว่าสุดๆจริงๆครับดูแล้วผมมองว่าเวียดนามชนะแน่ครับจะชนะแน่หนึ่งประตูมีแน่ลุ้นประตูที่สองเชียร์เวียดนามนะครับเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย
เตรียมตัวให้พร้อม เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด เล่นใหญ่ แจกหนัก กับโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด ทายแชมป์ถูกลุ้นรับบิ๊กโบนัส รถยนต์ All New เอ็ม จี สาม Hatchback มูลค่า ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท iPhone สิบสอง Pro Max ทองคำ และรางวัลอื่น ๆ อีกเพียบ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่เจ้าหน้าที่เลย เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด เว็บอันดับหนึ่งเรื่องกีฬา